รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ สัปดาห์ที่ 2 ของปีแล้วนะครับ กับช่วงสถานการณ์แบบนี้ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตกันอย่างมีสตินะครับ รับชมรายการของเราไปด้วยกันครับ กับ Auto Motor Thailand ครับ เรื่องรถต้องรู้ในวันนี้ครับ มีเรื่องราวของ NISSAN NAVARA Pro 4X ครับ กับการทดลองลุยระดับน้ำเกือบเมตรเลยนะครับ ทริปนี้น่าสนใจครับ ไปดูกันครับว่า NISSAN NAVARA Pro 4X จะลุยไปด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยยากลำบากขนาดไหนนะครับ ติดตามรับชมครับ และในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ toyota กลับลำเล็กน้อยครับ อดีตที่เคยมีข่าวนะครับว่าตัวเองจะไม่ทำรถไฟฟ้าออกมา ณวันนี้มีข่าวหลุดมาครับว่ามิราอิครับรถยนต์รุ่นล่าสุดของ toyota จะเป็นในรูปแบบของสมรรถนะจากพลังมอเตอร์ไฟฟ้าหรือ EV นั่นเองนะครับ แต่ทีเด็ดเขาอยู่ตรงนี้ครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นตัวเล็ก แล้วก็ชาร์จไฟได้เร็วขึ้นครับ และสุดท้ายทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุครับ น้องทอมมี่จะพาไปชิมอาหารหรือไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้นนะฮะติดตามรับชมครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมารับชมผลทดสอบสมรรถนะของ NISSAN NAVARA Pro 4X ในช่วงเรื่องรถต้องรู้ครับ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เดินมาหาคนที่อยู่กับที่ เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เดินมาหาคนที่อยู่กับที่ เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เดินมาหาคนที่อยู่กับที่ เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
วันนี้ผมมีภารกิจสำคัญกับ Nissan Navara ครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ครับ NISSAN NAVARA Pro 4X สถานการณ์ที่ไปเจอครับ วันนี้อาจจะเป็นการวิ่งลุยน้ำอาจจะเป็นการไต่ทางชันออฟโรดต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นการทดลองครั้งแรกผมพาไปลุยของจริงกันเลยครับ วันนี้กับ NISSAN NAVARA Pro 4X ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เดี๋ยวไป feeling ในการขับขี่ของ Pro 4X นาวาร่ารุ่นพิเศษต้องบอกรุ่นพิเศษ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับแอดโคกครับช่องโคกี้พีนะครับ
โคกี้พีโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โคกครับ
โอ้สวัสดีครับพี่
พี่โคกเมื่อกี้พี่โคกลองละ
ฮะ
ผมมาลองบ้าง
อ่า
นะแต่ว่าเดี๋ยวช่วยไล่เลียงท่านผู้ชมนิดนึงว่าระบบเป็นอะไรยังไง เครื่องเทอร์โบคู่
ครับ
190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร 1,500 รอบ เริ่มปล่อยกำลังแรงบิดละเพราะฉะนั้นสภาพเส้นทางที่เราจะไปเจอกันพี่โคกวันนี้น่าจะเน้นไปทางเรื่องการลุยน้ำซะส่วนใหญ่
อืม ครับ ลุยน้ำลุยออฟโรดเนาะ
เมื่อกี้ พี่โค้กก็เจอไปแล้ว 90 เซนนะ
ขึ้นจะถึงประตูนี่แล้วนะ
มันก็ไปของมันได้สบายๆเพราะว่า คือตัวช่วยมันเยอะรถสมัยนี้อย่าง360องศาที่เป็นกล้องเนี่ยถือว่าก็เป็นจุดเด่นในกรณีที่อยู่เส้นทางแบบนี้แท็กแคบๆหรือพื้นน้ำเนี่ยเรากดดูได้มุมมองต่างๆมันก็เปลี่ยนได้หลายมุมมอง
ครับ อ่า กล้อง300เนี่ยดูได้ใช้ได้เลยนะ
ใช่ แล้วก็ MOD มันเป็นระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว
ครับ อ
รอบๆคันคืรับในส่วนของ
ม
Intelligent Mobility ออกนอกเลนเตือนให้
อ่า
แล้วก็มีดึงกลับให้
ครับ
นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะจะมีเสียงขึ้นมาก็คือมีคนเดินรอบๆอันนี้เป็นข้อดีของ MOD
อื ม
ถอยหลังก็มีเตือนด้วยในกรณีที่มีรถเคลื่อนตัวเข้ามานะครับตัว cruise control ขับขี่ทางไกลๆไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
อ่า
มันล็อกความเร็วไว้ให้แต่ Adaptive ไม่ได้เอามานะ
ไม่แปรผันล็อก
ไม่ได้แปรผันไม่ได้แปรผัน
ยาวเลย
ล็อกยาวเลย
อ่า
ส่วนในตัวของระบบขับเคลื่อน ตรงนี้เป็นแบบมือหมุน
ครับ
ในหลายๆยี่ห้อเขาอาจจะเป็นกดปุ่มเอา
อ่า
นะครับก็ปกติทั่วไป two wheel drive 4 high แล้วก็ 4 low
ครับ
ตรงนี้ดีอย่างครับผู้จัดเขามีเจ้าหน้าที่ในการบอกลาย
ครับ
ในการวางตำแหน่งล้อไว้ให้ฮะ เนี่ยตรงนี้มุมเขาเรียกว่ามุมปะทะนะฮะที่เขาปรับมา
ครับ
overhang ที่มันสั้นลงเนี่ยเส้นทางตอนนี้เราลงน้ำแล้วค่อนข้างชันพี่โค
ชันด้วยเนาะเนี่ย
ถ้า overhang มันยาวนะ
ครับ
แน่นอนตัวกันชนคุณอะตั้งไปซัดกับพื้นแล้วแต่เนี่ยมันสั้นเนี่ยคือองศาค่อนข้างจะชันนะครับในการลง
เรียบร้อย ถึงไม่น่าพวกรถออฟโรดแบบรถกระบะสมัยก่อนเขาถึงต้องมีพวกกันแคร้งกันอะไรตรงนี้ใช่ไหมพี่กันได้รับความเสียหายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะไม่งั้นนะครับหินที่เราไป กระแทกโดนหรืออะไรอะพอไปโดนอ่างน้ำมันเครื่องมันแตกขึ้นมาก็มีปัญหา
อ่า
คุณก็ต้องไปวินเอาอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ไปเรื่อยๆคืออย่างที่บอกแรงบิดมันสูงอยู่แล้ว450นิวตันเมตรมาที่รอบ 1,500 เนี่ยตอนนี้ผมไปอยู่รอบที่ 1,800 ก็ไปเรื่อยๆล็อกความเร็วไว้แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยนะครับก่อนที่มาถึงเส้นทางออฟโรดเนี่ยในส่วนของห้องโดยสารพี่โคก
โอ้ ครับ
เงียบนะ
เงียบเงียบ
คือ3บานหน้าเป็น acoustic glass นะครับมีการติดตั้งวัสดุซับเสียงในทุกมิติของตัวรถ
ครับ
แล้วก็3บานหลัง เขาเป็นกระจกสีอ่ะเป็นกระจกที่เหมือนมีติดฟิล์มมาให้จากโรงงานอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นข้างหลังก็จะคือความเย็นของระบบอากาศเนี่ยมันไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับห้องโดยสารมันก็เย็นขึ้นนะครับ
อ่า
นี่ฮะตรงนี้ก็มาครบเลยเดี๋ยวเราจะไปลุยเรื่อยๆแล้ววิ่งผ่านน้ำไปเรื่อยๆครับ
น้ำชันน้ำเชี่ยวด้วยอันนี้
ค่อนข้างจะเชี่ยวเลยครับตรงนี้ นะฮะ คือคุณอาจจะ เขาเรียกว่าหลงพวงมาลัยได้นะแต่ไอตัวนี้ก็มันก็ทำให้เราได้ดูโอ้โหสภาพได้ว่ามันเป็นยังไง เมื่อกี้มีหินอยู่ใต้น้ำครับไม่ทันได้มองครับ แต่ก็ความสูงมันทำให้การเจ็บช้ำของรถเนี่ยมันน้อยลงอันนี้ถือว่าเป็นข้อดี
ครับ
โอเคพอใส่ four low ปุ๊บก็ทั่วไปครับ traction จะถูกปลดออก เพราะไม่งั้นเนี่ย four low ทำงานไม่ได้ traction มันจะคอยจับอยู่ตลอดเวลาอันนี้ปลดออกไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเส้นทางเขาวางไว้อย่างนี้ท่านผู้ชมข้างหน้าฮะก็จะมีระดับน้ำบอกไว้ครับว่ากี่มิลลิเมตรกี่มิลลิเมตรครับ เนี่ย คือช่วงล่างเนี่ยฮะมันทำมา พัฒนาขึ้นมา เวลากระเด้งกระดอนกับหินใต้น้ำเนี่ยมันไม่ถึงกับแบบสถานเข้ามาที่ร่างกายเรามากนะครับ
ครับ
ไปเรื่อยครับผมเดินเกียร์ต่ำๆไปเลยเอาละลึกละลึกละ เนี่ย แต่น้ำได้แล้วอ่ะตอนเนี้ยมือเปียกแล้วอ่ะ
ล้างหน้าได้เลยอะ
<laughs> ลึกดีครับลึกดีเข้าใจหาเส้นทางดีครับ ก็มีหลายๆช่วงแต่ต่ำสุดที่เขาบอกเท่าไหร่พี่เขา600นะ
600พี่60 เซนนะประมาณ
ประมาณ60 เซนนะครับก็ เตี้ยสุดเนี่ยประมาณเข่าสูงสุดเนี่ยสูงกว่าเอวนะ
เร็วนะ
<laughs> เนี่ย ไอตัวดังเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นระบบเตือน เนี่ยทำงานร่วมกับกล้อง
ครับ
นะครับก็ ความชาญฉลาดของเขาที่เขาเอาฟีเจอร์ต่างๆมาใส่ถึงแม้ว่าอยู่ในน้ำเรามองกล้องได้นะ แล้วก็การวางล้อหรืออะไรเนี้ยคือตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามีคนบอกลายไปให้ก็ปลอดภัยไปชั้นหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเองเนี่ยคุณก็เอาประโยชน์จากกล้องตรงนี้แหละมาช่วยเป็นตัวดู
อ่า ใช่ ครับ
สถานการณ์ได้ว่ามันเป็นอะไรยังไง โอเค
คืออันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่แบบอันถ้าพูดตามตรงนะคงซื้อรถไปอ่ะไม่ได้มาขับอะไรกันอย่างเยอะแล้วแหละจริงนะ
พี่จุ๊บก็ไม่มาพี่จุ๊บก็ไม่มา
ใช่ <laughs> นี่คือเขามาให้ลองให้นักข่าวให้สื่อมวลชนลองคือแบบจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยมันไปไหว แรงบิดสบายเลย
คือขีดจำกัดของรถขนาดไหนวันนี้เราได้ลองซึ่งถ้าเป็นรถเราเองเราไม่ลองขีดจำกัดของมันแน่ๆเราก็ไม่อยากให้รถเราช้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าใช่ ใช่
แต่วันนี้ไม่ได้ช้ำนะเมื่อกี้
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นสภาพเส้นทางที่มันอยู่ใต้น้ำก็เถอะ
อ่า ฮะ
MOD ที่เราคุยกันไว้มันช่วยได้เยอะมันช่วยได้เยอะ
เนี่ยร้องตลอดเลยติดติดเพราะเขาจับข้างหน้าได้ว่าเฮ้ยมันมีพวกหินพวกอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้เกิดdamage
ปิ๊บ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  ครับ
ไม่ได้เกิดอะไรหรอกแต่แค่แบบเขาเตือนเฉยๆว่าเฮ้ยเนี่ยข้างหน้ามันมีอุปสรรคมันมีอะไรนะไปสบายเลย
ใช่ คือจะบอกว่าเซ็นเซอร์มัน sensitive ไหมมัน sensitive เพื่อให้เรา safe อะ
อ่า
ใช่ไหมฮะไม่ครับมันไม่มีเสียงเนี่ยไปแล้วผมก็ไปของผมดุยๆเรื่อยๆผมมองไม่เห็นหรอกว่ามันเป็นยังไงถ้าเป็นก่อนหน้านี้พี่โค้กจะยากเนื่องจากรถมันไม่มีตัวช่วยอะไรเลย
ใช่ อ่า ใช่
ทุกวันนี้มีตัวช่วยเต็มไปหมดแล้วแต่
อ่า
เส้นทางที่จะไปลุยขนาดนี้ในบ้านเรามันไม่ได้เยอะละอุทยานมันก็แทบจะลาดยางหรือเทปูนกันหมดละ
ไม่เยอะแล้วเนาะ
แต่ในเมื่อคุณไปเจอสถานการณ์ต่างๆแล้วรถคุณช่วยไม่ได้อันนั้นน่ะ
อ่า
คือปัญหาแต่ไอ้เจ้าเนี่ยมันช่วยคุณได้มันช่วยคุณได้ต้องบอกอย่างนี้ถึงแม้ว่าระบบมันจะอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับคู่แข่งที่มีอยู่ในตลาดก็เถอะแต่มันก็เอาความจำเป็นของระบบต่างๆพวกนี้
ใช่ ใช่ อ่า
มาใส่ไว้ เอาล่ะพี่โค้กเมื่อกี้เราใช้
ครับ
four low มา
อ่า
ผมก็ใช้รอบเครื่องยนต์พอสมควรนะ เดี๋ยวเราเอา diff lock ไล่มัน walking speed ไปเรื่อยๆไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
เฮ้ย ดีพี่
ดูดิมันจะปั่นขนาดไหนนะ
อาจจะได้ลองด้วย
อ่ะปังเข้าไป โอเคครับไปครับให้ diff มันช่วยครับ
นี่คือ walking speed
ที่ walking speed ครับปล่อยขาอย่างเดียวไม่ได้เหยียบคันเร่งนะฮะ
โอ้
ไปละ
คือการทดลองนี่จะได้ทดลองพวกแรงบิดใช่ไหมพี่
diff lock จับละ ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ diff lock กับสถานการณ์แบบนี้มันไม่จำเป็นมันจะไปจำเป็นกับพวกดินที่มันซุยจริงๆดินที่มันเป็นโคลนลึกๆโคลนนุ่มๆนะครับ
อ่ะ อ่า ครับ
อันนั้น diff lock มันจะได้ออกรถออกชาร์จมากกว่า
อืม
แต่อันเนี้ยอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้เหยียบคันเร่งอ่ะผมก็ให้มัน walking speed ให้มันไปเรื่อยๆให้ diff มันช่วยจับเพลาท้ายแล้วก็ บิดปั่นไปเรื่อยๆ
เนี่ยไปเรื่อยๆเลยอาจจะมีบางช่วงที่แบบเอ้ยใช่ไหมต้องแบบช่วยเขาหน่อยนิดนึง
ไปเขาเรียกไปเกยหินใต้น้ำนะมันก็ไม่ได้ปั่นขนาดนั้นก็เติมคันเร่งไปประมาณ
อ่า
1,200 รอบเนี่ยผม พอละผมไม่ใช้คันเร่งละผมยกให้มันยกขึ้นที่ปิดไป เนี่ยมันก็ไปของมันเนี่ย เรียบร้อยครับภารกิจวันนี้กับ Navara Pro 4X ครับก็ถือว่าเป็นรถรุ่นพิเศษของ Navara เขาจริงๆแล้วเนี่ยให้ผมกล่าวเนี่ยตัวท็อปจริงๆมันคือ VL แต่พอเป็น Pro 4X ปุ๊บมันมีการดีไซน์ที่เหมือนแบบว่าเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะส่วนฟีเจอร์ต่างๆคล้ายกับ VL ก็คือเหมือนกันทั้งหมด ความเด็ดดวงของเขามาจาก Intelligent Mobility ครับเป็นเทคโนโลยีที่นิสสันเนี่ยประคบประหงมมาตั้งแต่รถหลายๆรุ่นแล้วก็ถูกถ่ายทอดมาสู่ Pro 4X เช่นเดียวกันนะฮะตัวกล้องมองภาพ 360 องศาตรงนี้ครับ มันทำให้เวลาลุยสถานการณ์แบบนี้มันมองเห็นได้มากขึ้นถึงแม้ว่าทางผู้จัดเขาจะมีทางคนบอกลายให้ก็ตามนะฮะกล้องนี้ก็ช่วยได้แล้วก็ประยุกต์ใช้ในการใช้งานในกรณีที่ จอดข้างฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามุมมองของภาพเขามีหลายมุมมองในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ครับ YS 23 Turbo คู่ 190 แรงม้ากับ 450 นิวตันเมตรตรงนี้เนี่ยพอไปเจอสถานการณ์แบบนี้ครับแทบไม่ได้ใช้คันเร่งเลยฮะใช้รอบเครื่องให้มันพารถไปเองเพราะว่าแรงบิด 450 นิวตันเมตรนะครับมาตั้งแต่รอบต่ำ 1,500 ขึ้นไปเนี่ยมาเต็มแล้วสถานการณ์ที่มันมีหินอยู่ใต้น้ำที่เรามองไม่เห็นมันก็ช่วยตะกุยไปได้แถมยังมี Differential Lock มาให้อีกด้วยก็ถือว่าเป็นอาวุธลับในการลุยได้อีกหนึ่งรูปแบบเนี่ยฮะเรื่องราวต่างๆของ Navara Pro 4X ที่ได้ทดลองขับวันนี้ครับไว้มีโอกาสลองยาวๆแล้วจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าเป็นยังไง
ถึงชีวิตเปลี่ยนไปก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เดินมาหาคนที่อยู่กับที่ เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
Life is a motivation.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X พร้อมโปรสุดแรงถึง 31 มกราคม 2564
ถึงชีวิตเปลี่ยนไปก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เดินมาหาคนที่อยู่กับที่ เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X พร้อมโปรสุดแรงถึง 31 มกราคม 2564
ถึงชีวิตเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะเปลี่ยนแปลง เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda CX-30.
Feel the drive.
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ซื้อวันนี้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%หรือขับฟรี 90 วัน ถึง 31 มกราคม 2564
สนับสนุนโดย Mazda เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์ครับไปเริ่มกันที่สัญญาณการเปลี่ยนแปลงของโลกยานยนต์ที่จะก้าวเข้าสู่ยุคของรถไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อ Toyota ประกาศแล้วที่จะโดดลงมาเล่นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มตัวนะครับและปีนี้เองเขาก็จะเปิดตัวรถต้นแบบที่จะนำออกมาขายจริงนะครับรถไฟฟ้าของเขาเนี่ยเกิดขึ้นได้เห็นกันครับ ก่อนหน้านี้ในช่วงเวลาที่กระแสรถยนต์ไฟฟ้ากำลังมาแรงนั้น Toyota เคยประกาศไม่พร้อมที่จะลงเล่นในสนามรถยนต์ไฟฟ้านะครับและยืนยันว่ารถยนต์ไฮบริดของเขานี้คือทางเลือกที่ดีที่สุดทำเอาบรรดานักอนุรักษ์ที่เชียร์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั้งหลายนี่งอนเอากันอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าฐานะของ Toyota ที่เป็นยักษ์ใหญ่ในโลกอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นไม่เล่นขึ้นมาก็ทำให้การเดินหน้ายานยนต์ไฟฟ้าเป็นไปได้ไม่เต็มสูบอย่างแน่นอนแต่ในเวลาเดียวกันนั้น Toyota ก็ได้พัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบ fuel cell ที่ใช้พลังงานจากไฮโดรเจนที่ชื่อว่ามิลาอิออกมาสู่ตลาดสร้างกระแสอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อที่จะบอกว่ายังมีทางเลือกอื่นอีกนอกจากแบตเตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็สร้างเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเนื่องจากมีจุดเด่นทั้งในด้านสมรรถนะที่มีกำลังถึง 155 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 9 วินาทีและยังมีพิสัยการเดินทางเกือบ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งแต่ความยากลำบากในการตั้งสถานีชาร์จไฮโดรเจนนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้มิลาอิไปไม่ถึงไหนในที่สุดแต่ใครจะรู้ว่าความจริง Toyota เองก็ทำโครงการรถยนต์ไฟฟ้าของเขาเองไปพร้อมๆกันนั้นด้วย ล่าสุดอาอิโกะโตโยดะประธานใหญ่ของ Toyota Motor ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะโชว์รถต้นแบบ Toyota พลังงานไฟฟ้าของเขา ซึ่งจะเป็นต้นแบบที่จะผลิตออกมาจำหน่ายจริงๆ ภายในปี 2021 หรือปีหน้านี่นะครับอย่างแน่นอน รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามนะครับ แต่ในมุมหนึ่งนั้น Toyota ก็นำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าของเขาเองมาเป็นระยะ ทั้งในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์หลายครั้งที่ผ่านมา หรือแม้แต่ CHR ที่ขายดีในบ้านเรานั้น ก็ไปอยู่ในรูปแบบของ EV เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่น่าสนใจก็คือท่านประธานกล่าวว่ารถไฟฟ้าของเขานั้นจะเริ่มต้นปฏิวัติวงการรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยการใช้แบตเตอรี่แบบ solid state battery ที่มีจุดเด่นก็คือมีความจุที่มากกว่า 5 เท่าตัวในขนาดที่เท่ากัน และลดระยะเวลาชาร์จได้มากกว่าเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ติดตั้งอยู่ในรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นในตลาดตอนนี้ โดยแบตเตอรี่ตัวใหม่ของ Toyota นั้นคาดว่าจะวิ่งได้ไม่น้อยกว่า 500 กิโลเมตร หลังจากการชาร์จเต็ม และสามารถใช้เวลาในการชาร์จเต็มเพียง 10 นาทีเท่านั้น ก็จะทำให้ Toyota กลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายแรกที่ทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่แบบ solid state และอาจจะกลายเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตเป็นได้ และนั่นก็จะตอบโจทย์ที่ Toyota ประเทศไทยได้ขอรับการสนับสนุนการลงทุนจาก BOI เพื่อผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของเขา โดยระบุว่าจะเสร็จโครงการสามารถผลิตออกจำหน่ายได้ในปี 2566 หรืออีก 2 ปีข้างหน้า ซึ่งนั่นหมายความว่ารถยนต์ Toyota ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าของเขานั้นก็อาจจะเป็นรูปแบบใหม่ที่ท่านประธานของ Toyota ได้ประกาศไว้นั่นเอง ข่าวนี้ก็น่าสนใจแล้วครับ Mazda ทุ่มอีกกว่า 400 ล้านบาทนะครับ ก็เปิดศูนย์บริการและโชว์รูมของเขาที่ใหม่นะครับ ที่ย่านคลองสามวานะครับ ใกล้ๆกับซาฟารีเวิลด์ นายชาญชัยตราการอุดมสุขประธานบริหารบริษัท Master Sales ประเทศไทยจำกัด ได้กล่าวว่าในปีที่ผ่านมานั้น Mazda ได้เปิดโชว์รูมใหม่ไปทั้งสิ้น 12 แห่ง ส่งผลให้ปัจจุบัน Mazda มีโชว์รูมและศูนย์บริการทั่วประเทศ 140 แห่ง ในครั้งนี้ก็ได้ร่วมมือกับกลุ่ม BKK Group ซึ่งมีนายเหรียญชัยลิขิตพฤกษ์เป็นประธานกรรมการบริหาร ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงยานยนต์ในเมืองไทยมานานกว่า 30 ปี ด้วยการเป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการภายใต้แบรนด์รถยนต์ชั้นนำหลายๆแบรนด์ จึงมีความพร้อมและประสบการณ์ในการบริหารลูกค้าอย่างมืออาชีพ โดยครั้งนี้ได้ใช้ทำเลย่านคลองสามวา ใกล้กับสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ภายใต้การลงทุนกว่า 400 ล้านบาท เป็นโชว์รูมและศูนย์บริการแบบครบวงจรแบบ 4S ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก Master Sales ประเทศไทย มีพร้อมทั้งส่วนงานขาย งานบริการ งานฝ่ายอะไหล่ และงานซ่อมสีตัวถัง หรือที่เรียกว่า One Stop Service มีทำเลกว้างขวางกว่า 4 ไร่ มีช่องซ่อม 12 ช่องซ่อม สามารถรองรับการบริการได้ถึง 800 คันต่อเดือน และมีห้องพ่นสีอีก 2 ห้องที่พร้อมรองรับรถยนต์ได้ถึง 300 คันต่อเดือน มีบริการเลนด่วนพิเศษหรือ Fast Track ตรวจเช็คระยะภายใน 60 นาที บริการรถใช้ระหว่างซ่อมสำหรับรถที่ต้องเคลมซ่อมสี ห้องพักลูกค้าพร้อมอาหารว่างและเครื่องดื่มแบบ Signature Drink เพื่อยกระดับประสบการณ์ของลูกค้าและสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าของ Mazda ในขณะที่โควิด -19 ระลอกใหม่กำลังมาแรงนะครับ ปัญหา PM 2.5 ก็ยังอยู่เช่นเดียวกัน ช่วงนี้ Ford จัดแคมเปญพิเศษนะครับ เรียกว่าดูแลรถเก่าเพื่ออากาศที่สดใสด้วยครับ Ford ประเทศไทยร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบแคมเปญดูแลรถเก่าเพื่ออากาศที่สดใส เชิญชวนลูกค้า Ford ที่ใช้รถยนต์ Ford ทุกรุ่นที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ไม่จำกัดระยะทางนะครับนำรถเข้าไปใช้บริการตรวจเช็คสภาพได้ที่ศูนย์บริการ Ford ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เพื่อบรรเทาปัญหามลพิษทางอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดฝุ่น PM 2.5 อันมีสาเหตุส่วนหนึ่งจากรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานยาวนาน และขาดการบำรุงรักษาตามมาตรฐานสำหรับลูกค้าที่เข้ารับบริการนั้นก็จะได้รับการตรวจเช็คสภาพรถฟรี 30 รายการตามใบตรวจสภาพของรถนะครับ ฟรีบริการพ่นฆ่าเชื้อภายในรถยนต์ผ่อน 0% นาน 10 เดือนสำหรับลูกค้าที่มีค่าใช้จ่าย 5,000 บาทขึ้นไปต่อ 1 ใบเสร็จ ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับรถฟอร์ดทุกรุ่นที่มีอายุมากกว่า 20 ปีขึ้นไปนั้น จะรับส่วนลดค่าอะไหล่และค่าแรงถึง 50% สำหรับการเปลี่ยนไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง และไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนรถฟอร์ดทุกรุ่นที่มีอายุระหว่าง 15-20 ปีไม่จำกัดระยะทางนั้น จะรับส่วนลดค่าอะไหล่และค่าแรง 30% สำหรับการเปลี่ยนไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง และไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงเช่นเดียวกัน นั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงเวลาของท่องโลกยานยนต์ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทางลัดทางประหยัดกับ Isuzu ครับ สัปดาห์นี้เราจะไปกันที่หาดเติมรักครับ อยู่ที่ย่านนนทบุรีบางบัวทองนั่นเองครับ ซึ่งที่นี่นะครับจะเป็นหาดจำลองนะฮะแล้วขอบอกเลยว่าใครนะครับที่ชอบเล่นเครื่องเล่นต่างๆนะครับที่นี่ก็มีให้เหมาะกับทั้งเด็กรวมถึงผู้ใหญ่ เช่นเจตสกีรวมถึงบานาน่าโบ๊ทอีกด้วยครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับแค่อยากจะได้บรรยากาศแบบชิลๆนะครับ ที่นี่ครับอาหารนะครับเขาบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยครับ ว่าแต่คุณผู้ชมจะสนใจหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนนวรดาหอสุวรรณจิตนะคะ สงสัยแล้วสิว่าตอนนี้แนนกำลังนั่งอยู่บนอะไร วันนี้แนนกำลังนั่งอยู่บน Isuzu Mu X ค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะเขาดีไซน์ออกมาให้นั่งสบายแล้วก็กว้างขวาง แล้ววันนี้แนนจะนั่งรถ Isuzu Mu X ไปที่ไหน แนนจะพาไปเที่ยวที่สถานที่ที่หนึ่งซึ่งรวบรวมเกี่ยวกับกิจกรรมทางน้ำเอาไว้ในที่นี่ที่เดียวแบบครบครันเลยจริง ๆ ตามไปดูกันเลยค่ะ และที่ที่แนนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือหาดเติมรักย่านบางบัวทองนั่นเอง ที่นี่ก็มีกิจกรรมมากมายตรงบริเวณชายหาด คุณผู้ชมสามารถสั่งอาหารแล้วก็นั่งชิลตรงบริเวณนี้ได้เลย เหมือนยกบางแสนมาไว้ที่บางบัวทองเลยค่ะ และนอกจากที่หาดเติมรักจะมีกิจกรรมสนุกๆให้เราเล่นกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่นี่เขายังมีเมนูอาหารอร่อยๆอีกหลากหลายเลย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าแนนแล้ว มีหลายเมนูและน่ากินทุกเมนูเลยค่ะ เรามาชิมกันที่เมนูแรกนะคะ ก็คือเมนูข้าวผัดปูจานนี้ เป็นเมนูข้าวผัดธรรมดานะ แต่เขาทำได้อร่อยมาก ไม่แห้งไม่แฉะจนเกินไปแถมเนื้อปูเขายังจัดเต็มอร่อยมากค่ะ มาต่อกันที่เมนูที่ 2 ซึ่งก็คือปลากระพงทอดน้ำปลาจานนี้นี่เอง บอกได้เลยว่า น้ำยำเขาแซ่บมาก รวมถึงเนื้อปลาที่เขาเอามาใช้เนี่ยวัตถุดิบที่เนี่ยสดมากจริง ๆ ถือว่าผ่าน อันนี้เด็ดมาก มาต่อกันที่เมนูที่ 3 กันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเมนูนี้ เมนูแหนมซี่โครงอ่อน เจ้าของร้านที่นี่เขาการันตีจริง ๆ ว่าเขาหมักได้อร่อยมากจริง ๆ แล้วยิ่งเรากินกับเครื่องเคียงที่เขาให้มารสชาติมันกลมกล่อมกันไปหมดเลย มาต่อกันที่เมนูถัดไปนะคะ นั่นก็คือเมนูแป๊ะซะปลาช่อนทอด คุณผู้ชมดูเนื้อปลากับดูเครื่องดูกระถินที่เขาใส่มาให้สิคะ แถมกลิ่นหอมมะขามมากอ่ะ กัดเข้าไปคำแรกอ่ะ น้ำมะขามอ่ะ มันแบบตีเข้าปากเลย มีความหอม มีความละมุน มีความกลมกล่อม เมนูเนี้ยเป็นเมนู number one ในเมนูทั้งหมดที่ชิมมาเลยอะมาต่อกันที่เมนูที่ 5 นะคะ เมนูปลาทับทิมนึ่งมะนาว คุณผู้ชมดูตัวขนาดปลาสิ เขาให้ปลาตัวใหญ่มากจริงๆอะรสชาติกลางๆ เป็นเบสกลางๆเลย ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาว ถ้าใครชอบเผ็ดก็ลองเติมพริกดู เมนูสุดท้ายนะคะ ก็คือเมนูต้มยำกุ้งใหญ่ รสชาติที่เขาใส่มา มีทั้งเปรี้ยว เค็ม เผ็ด หวาน ครบทุกรสชาติเลยจริง ๆ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ครบทุกรสชาติจริง ๆนะคะ มีทั้งกิจกรรมให้เราเล่นและมีทั้งอาหารอร่อยๆแบบนี้ให้เราทาน ก็แนะนำให้คุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้หมดเวลาของแนนแล้ว เราจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนกันอีก ก็พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ครับ ท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับ ไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือเว็บไซต์ Auto World Thailand และ Facebook Page Auto World Thailand ครับ สัปดาห์หน้าครับ มีเรื่องราวของไฟฟ้านะครับที่มีจำหน่ายอยู่ในบ้านเราครับ ไปดูกันครับว่ายี่ห้อไหนมีรุ่นอะไรเด็ดครับ ขอขอบคุณ BRG สาขาศรีนครินทร์ครับที่เอื้อเฟื้อพื้นที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้ครับ สัปดาห์นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันทุกวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปกับรายการ Auto Motor Thailand ครับ ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ